สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้คุยกันในวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ผมกำลังเดินทางไปที่อำเภอแก้งสนามนาง เลยอำเภอบัวใหญ่ไปสักหน่อยครับ จังหวัดนครราชสีมา ไปร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณแม่อ่อนสาพินโยครับ เป็นคุณแม่ของท่านสส สุชาติพินโยสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดนครราชสีมา วันนี้กำหนดการประมาณ 15 นาฬิกาครับจะมีพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่อ่อนสาพินโย อยู่ที่วัด ในเมือง อำเภอแก้งสนามนางนะครับ ใช้เวลาคงประมาณสัก3 ชั่วโมงเศษๆ4 ชั่วโมงก็คงจะถึงครับ ไปส่งสการนะครับ ไปเคารพดวงวิญญาณของ คุณแม่ ซึ่งได้ให้กำเนิด นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาคนหนึ่ง คือคุณสุชาติพินโยครับ ท่านผู้ชมครับ กระแส ความต้องการของพี่น้องประชาชนในปัจจุบัน คือกระแสอยากจะ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยกเลิกพระราชกำหนดพรก.ฉุกเฉินเสีย เปิดทางให้พี่น้องประชาชนได้ทำมาหากินเป็นปกติ เพราะว่าสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่พรก.ฉบับนี้ขออำนาจจากคณะรัฐมนตรี มันได้ ผ่านไปแล้วครับ ในการควบคุมโรคโควิด -19 บุคลากรทางการแพทย์ ได้ควบคุมได้เข้าใจ และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือใส่หน้ากากอนามัย เมื่อเวลาไปไหน มีระยะเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจล ไม่ไปในที่ชุมชนที่มีคนเยอะๆ เพื่อป้องกันร่วมกันไม่ให้ โรคภัยไข้เจ็บโควิด -19 มาทำร้ายทำลายชีวิต สถิติการป่วยและการเสียชีวิตของประเทศไทยเป็นหลักหน่วยนะครับ ถือว่าเราสามารถควบคุม โรคโควิด -19 ได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ว่ามีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ต้องการออกพรก.ดังกล่าวจึงหมดไป ก็ผม ในรายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมาจึงฝากความไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะครับ เห็นแก่พี่น้องประชาชนนะครับ การทำมาหากินเดี๋ยวนี้โควิดเขาไม่กลัวกับเขากลัวอดตาย ไม่มีเงินมีทองไม่มีงานทำขายของไม่ออกนั่นแหละ ชีวิตมนุษย์จะไม่มีความหมาย ถ้าปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามที่มีพรก.
บีบบังคับอยู่อย่างนี้การทำมาหากินเศรษฐกิจของพี่น้องก็จะไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ วันนี้จึงอยากเรียกร้องเพียงประเด็นเดียวครับพรก.ฉุกเฉินที่ท่านได้ใช้เพื่อต่อต้านโควิด -19 มันหมดเวลาแล้วครับมันเกินเวลาแล้วจึงสมควร ปล่อย เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิต ประจำวันในการทำมาหากินเป็นปกติตามที่เขาได้ดำรงชีวิตมานะครับจึงขอเรียกร้องอย่างจริงจังนะประยุทธ์นะไม่ใช่เรียกร้องเล่นๆนะครับปัญหาบ้านเมืองมีหลายปัญหาเหลือเกินแต่ก็ไม่อยากพูดในวันนี้พูดประเด็นเฉพาะว่าควรจะยกเลิกพรก.ฉุกเฉินเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้ทำมาหากินเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจของเราฟุบไปจนกว่า จะมีโอกาสทำมาหากินได้เหมือนปกติครับอดิศร เพียงเกษจึงขอเรียกร้องนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาครับได้ยินไหมครับ ประยุทธ์ ยกเลิกพรก.ฉุกเฉินได้แล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ